สวัสดีค่ะญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะมื้อนี้น้องอิ๋วสิมารีวิวงัวในคอกนะคะว่างัวมีจักโตโตใดแน่มื้อนี้สิพาไปเบิ่งทุกโตเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ <laughs> อันนี้งัวเถิก
พ่อพันธุ์ครับผสมจริงอย่างเดียว
โอ้ย อ่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ นี่คือน้องเบลล่า เบลล่าเป็นงัวตัวแรกนะคะ ที่น้องอิ๋วซื้อมา อ่า เอ่อ ตอนนั้นซื้อมาตอนอายุจักจักเดือนนะคะ
เจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ เป็นวัวตัวแรกของเราเลยนะคะ น้องเบลล่าเนาะ เป็นวัวขาว ตอนไหนมาตาลิต้นตาลิต้นค่ะ พี่น้อง เขาสิขาเขาอั่น เขาไปขายอยู่ อยู่บันหันนะคะ อยู่ตลาดนัดงัว เขาขายแม่ไปห้องห้องหาแม่อยู่แบ้แบอยู่นะคะ เขาก็เลยซื้อมาเลี้ยงเนาะ นี่น้องเบลล่า ตอนนี้ก็ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะคะ
โอ้โห
นี่คือลูกของน้องเบลล่าค่ะ ชื่อว่าบักจอยนะคะ จริงๆไม่ซื้อบักจอยเด้อซื้อผู้ผาเงิน แต่ว่าน้องอิ๋วมักเอิญว่าบักจอย ตอนนี้บักจอยก็อายุสี่เดือนนะคะกำลังสิเข้าห้าเดือนค่ะ เป็นลูกของเจ้าหนุ่มอลังการค่ะ แอบ ตอนนี้เบลล่าท้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ท้องกับใครรู้ไหมเอ่ย ท้องกับกัปตันจ้า เป็นเมียแรกของกัปตันเลยนะคะ นี่ผ่านไปแล้วสองตัว สามตัวกับที่อยู่ในท้องนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะคะ และงวดตัวที่สองของน้องอิ๋วนะคะ ที่ซื้อมาคือเจ้ากัปตันนะคะ ตัวนี้ได้มาตอนอายุห้าเดือนนะคะเราก็เลี้ยงมาจนใหญ่ตอนนี้อายุได้ยี่สิบเก้าเดือนแล้วนะคะน้องหนาหักแห้งแห้งเด้อพี่น้องค่ะเชื่องกับเชื่องนะคะ สามารถขึ้นขี่ได้พร้อม ตอนนี้นอนเขียวเอือง เขียวเอืองอยู่ค่ะ เขียวแต่ละเทือนี่ผู้ให้ผู้หายเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ให้ดู น้องสามารถขึ้นขี่ได้นะคะ น้องอิ๋วขี่ดูแล้ว ขึ้นไหนลูก อึ๊บ อ่า อันนี้คือหลังน้องนะคะ กึ๊บกึ๊บกึ๊บ โอ้ย อ่ะ โอ้ย โอ้มีไผ่ท้ายไห่กันสิเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่เจ้ากัปตันนะคะสำหรับกัปตันตัวนี้นะคะ เป็นลูกของจอลักนะคะ ส่วนแม่นั่นเป็นสายโชคนคร หนึ่งอุบล บอลร้อยเอ็ดเอียงแน่ค่ะไลท์ เรียกได้ว่าสายเลือดเข้มข้นนะคะและที่สำคัญแม่ของจอกัปตันเนี่ย เป็นพี่สาวแท้ๆของแดงเอราวัณค่ะ แต่ เดี๋ยวเราไปตัวสุดท้ายดีกว่านะคะพี่น้อง ขอขามขอกแป๊บหนึ่ง โอ้ย ปึ๊บ อ่า ตัวนี้นะคะ น้องป่งวุ้นงัวบามันเฮากับมีคือกันนะคะบ่ได้มีแต่งัวหูเด้อ บามันเฮามีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ น้องป่งปงน่ารักมาก น้องก็ขี่ได้เหมือนกันนะคะ เนาะขี่ได้เหมือนกันเนาะลูกเนาะ ตอนนี้น้องท้องแล้วนะคะท้องได้ประมาณ ห้าเดือนนี่แหละ อีกจักหน่อยเฮาก็มีเบบีไม่วิ่งจ้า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 นะคะ น่ารักไหมน้องป่งวุ้นนี่อายุประมาณ อ่าสิบเก้า สิบเก้าเดือน ท้องเร็วแน่นะคะ ตอนนี้ท้องของท้องลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะคะ ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย ท้องค่ะ เดี๋ยวบอกขี้น้องดอกเนาะ เดี๋ยวน้องหนัก <laughs> ให้ดู สำหรับผู้ใดนะคะ มาคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วคลิปหน้าน้องอิ๋วสิพาไปเบิ่งหยังฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ